ภายในห้องนอนอันโออา สองแม่ลูกเจรจาปราศัยกันอย่างลับๆ โดยมีเด็กน้อยแก้มป่อง เปล่งเสียงอ้อแอ้ นอนฟังสังเกตการอยู่บนเตียงนุ่ม ที่กว้างขวางดังสนามบอลก็ไม่ปาน ใบหน้าร่าเริงและสดชื่น หลังจากนอนเต็มอิ่มไปเกือบสองชั่วโมง แขนขาขยับสลับไปมาเหมือนคนกำลังออกกำลังกาย แสงระวีมองเด็กน้อยด้วยใบหน้าอิ่มสุข ก่อนจะหันมาเอ่ยกับบุตรสาว ที่นั่งตะไบเล็บอยู่ตรงโซฟานุ่ม อย่าให้พอนิรันดร์รู้เด็ดขาดว่าเป็นแผนของลูกนะ แสงระวีแสดงสีหน้าเป็นกังวล ถึงเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกใหม่สองแม่ลูกที่เพิ่งย้ายเข้ามา แม่น่ะไม่อยากให้เด็กต้องมาถอนงอกทีหลัง ไม่มีทางรู้ได้ค่ะแม่ ลักจ่ายไปตั้งสี่หมื่น แล้วลูกแน่ใจได้ยังไง ว่าเขาจะยกลูกเขาให้เรา เชื่อรักเถอะค่ะ เราแค่ยื้อให้นางอยู่กับเรา จนกว่ายายหนูจะเข้าเรียน แล้วเราก็ส่งยายหนูเรียนโรงเรียนแพงๆ ลำพังเงินเดือนของนางนะคงส่งไม่ไหวแน่ แม่ว่าเราไปขอเด็กมาเลี้ยงไม่ดีกว่าหรือไง จะบาปเอานะ คิดพลากแม่พลากลูกเขานะ่ะ เราไม่ได้แยกแม่ลูกนี่คะ สุดที่รักพยายามอธิบาย ยังไงแม่ก็ไม่เห็นด้วย จะทำอะไรก็ระวังหน่อยละกัน อย่าให้ซ้ำรอยยายวิสาขา แม่คะ ทำไมต้องพูดเรื่องเก่าด้วย สุทธิลักษณ์ทำหน้างองำ เมื่อมารดาเอ่ยถึงคนรักเก่าที่ทิ้งเธอไป อุ้มยายหนูไปคืนแม่เขาได้แล้ว รักอุ้มไม่เป็นค่ะ ก็หัดสิ มานี่แม่จะสอน ตะวันลาลับขอบฟ้าตอนไหนเธอก็ไม่อาจทราบได้ เพราะมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการจัดเก็บเสื้อผ้า ทั้งของตัวเองและของลูกน้อย เก็บเข้าตู้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กมีครบครัน ล้วนแล้วแต่เป็นของดี ราคาคงสูงตามคุณภาพ ซึ่งพอนิรันดร์เอง ไม่ได้หลงไหลได้ปลื้มและสนใจกับสิ่งของพวกนั้นเลย แต่กลับแปลกใจในการเตรียมพร้อมการมาเยือน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ก่อนที่ร่างระหงในชุดสบายๆ กางเกงขาสั้นเต๋อเสื้อยืดตัวโคร่งสีขาว อุ้มเด็กน้อยกลอยใจ เข้ามาด้วยใบหน้าเป็นมิตร เหมือนแม่ลูกอ่อนเลยนะคะ พรนิรันดร์เอ่ยแซว พลางใช้มือเลื่อนตู้ให้ปิด ก่อนจะเดินมาสอดแขนรับลูกน้อย พร้อมพูดเบาๆ คล้ายเล่นแกมหยอก เคยมีลูกมาก่อนหรือไงคะเนี่ย ดูคล่องเชียว มีหลายตัว อยู่ในกรงนู่น เธอจะเอาสักตัวไหมล่ะ พรนิรันดร์ทำได้แค่เหล่ตามอง เพราะดูเหมือนอีกฝ่ายก็ไม่ใช่ย่อย เธออุ้มลูกน้อยไปวางในเปลเล็กๆ ที่นำติดมาด้วย ยายหนูคงกวนคุณท่านน่าดู ยายหนูนะไม่กวนเท่าไหร่ แต่แม่ยายหนูท่าทางจะกวนไม่เบา คุณหมายถึงอะไรคะ พรนิรันดร์ต้องการคำอธิบายจากคำพูดของสุทธิลักษณ์ ตั้งแต่เธอรู้ว่าหญิงสาวตรงหน้า มีความพึงพอใจในเพศเดียวกันนั้น ความรู้สึกของตัวเธอเองก็เปลี่ยนไป เหมือนมีเกราะป้องกัน คอยระแวง เหมือนอีกฝ่ายจะคอยหาผลประโยชน์จากตัวเธอ เมื่อสาวน้อยต้นหลิวทำท่าทางจะร้องไห้ พรนิรันดร์ทรุดตัวลงนั่งขัดสมาธิ ช้อนร่างอันน่ารัก วางลงบนตักนม ดึงขวดนมที่เธอเตรียมไว้ในกระเป๋าเก็บความร้อน มาจับใส่ปาก หนูน้อยก็สงบลง ดูด้วยความกระหาย ตาที่มองมารดาใสแป๋ว จนสุทธิลักษณ์ต้องทรุดตัวลงนั่งกับพรม แนบแขนกับพื้น ชะโงกหน้ามาหยอกล้อด้วยความเอ็นดู หิวเหรอคะคุณสวย ดูดใหญ่เลย คุณแม่หนูใจร้ายเนอะ ให้ดูดจากขวด คุณแม่คงกลัวไม่สวยแหละ เนอะ เธอพูดด้วยเสียงอ้อนเหมือนเด็ก และเป็นกันเอง จนพรนิรันดร์แอบยิ้ม แต่ก็อดแขวะไม่ได้ อย่ามานินทาแม่ให้ลูกเขาฟัง คุณไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดีกว่า สุดที่รัก ละสายตาจากเด็ก เงยหน้าขึ้นมองอย่างช้าๆ แต่แขนยังคงแนบกับพื้น ประสานดวงหน้าใกล้แค่คืบ แล้วอะไรล่ะที่ฉันไม่รู้น่ะ เธอก็บอกมาสิ ฉันจะได้รู้ พอนิรันดร์เหมือนต้องมน นิ่งไปกับสายตาคู่สวย ที่ประสานหวานเยิ้มสะกดใจ หัวใจก็เต้นแปลกผิดจังหวะ สติคืนกลับมาเมื่อมือน้อยๆดึงรั้งเส้นผม ห่างหน่อยก็ได้ค่ะคุณ อย่าลืมว่าพลูเป็นไก่วัดนะ ท่องไว้ เอ้ย อย่าหลงตัวเองขนาดนั้นแม่ไม้ลูกติด สุดที่รักพูดพลางขยับตัวนั่งตามเดิม ทำตาเจ้าเล่ห์อย่างจงใจ เธอก็อย่าลืมตัว เปลี่ยนมาเป็นไก่บ้านล่ะ เดี๋ยวจะเสียใจเอา เพราะยังไงสมภารก็ไม่กินไก่ สมภารนะเขากินปลาจ้ะ พูดพลางลุกขึ้นยืน มือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋ากางเกงอย่างวางมาด พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าไปรอฉันที่ตึก เก้าโมงฉันมีงานโชว์ตัวที่โรงแรมอ๋อแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยล่ะ พอนิรันดร์มองค้อนเบะปากเล็กน้อย เมื่ออีกฝ่ายหันหลังเดินออกจากห้อง ทิ้งไว้เพียงความหวาดหวั่นในคำพูดที่มันมีนัยยะ ให้พอนิรันดร์ต้องคิดตามโดยไม่ตั้งใจ ยิ้มอะไรคะสาวน้อย อิ่มแล้วก็พอนะคะป่ะ แม่จะพาหนูไปอาบน้ำนะคนเก่ง ตายละ ทำไมนาฬิกาไม่ปลุกเนี่ย อีกสิบห้านาทีจะทันไหมเนี่ยยายการพลูเอ้ย เสียงเคาะประตูดังเบาๆ เธอคว้าเสื้อมาคลุมก่อนจะเดินมาเปิด ว่าไงแจ๋ว คุณท่านให้มารับน้องต้นหลิวไปตึกใหญ่ค่ะ ยังไม่ตื่นเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแจ๋วอุ้มไปนอนต่อที่ตึกใหญ่นะคะ งั้นเดี๋ยวพลูเตรียมนมกับแพมเพิร์สก่อน ไม่ต้องค่ะคุณการพลู ที่ตึกใหญ่มีพร้อมทุกอย่างค่ะ พอนิรันดร์เลิกคิ้วให้กับความพร้อม อ้อ คุณต้นรักแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ นั่งทานข้าวต้มอยู่ ได้ งั้นพลูฝากต้นหลิวด้วยนะ เธอปรี่เข้าห้องน้ำด้วยความรีบร้อน สายตาอันทรงพลังจับจ้องใบหน้าสวยของพรนิรันดร์ที่ยืนนิ่ง รับรู้ชะตากรรมที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า เธอมองด้วยสายตาที่หนักไปทางเหยียด เพราะความไม่รับผิดชอบต่อเวลา เราจะไปกันหรือยังคะคุณต้นรัก เธอมาช้าไปสิบนาที ถ้าฉันไปไม่ทันงาน ฉันจะโดนปรับ ซึ่งมันเยอะกว่าเงินเดือนเธอหลายเท่านัก มันเป็นคำพูดต่อว่าตำหนิและดูถูกในคราเดียวกัน ซึ่งความผิดที่มี มันคงไม่สามารถคัดค้าน หรือแม้แต่จะแก้ต่างแต่อย่างใดได้ ทำได้เพียงแค่ก้มหน้ารับฟังด้วยความจำนน ความรู้สึกหดหู่ใจ นี่เพิ่งวันแรก ก็เหมือนก้าวเข้ามาในปากทางนรกแล้ว ทำไมไม่พูด การพลูคนเดิมไปไหน สุดที่รักใช้น้ำเสียงเข้าข่ม เราจะไปกันหรือยังคะ พอนิรันดร์ยังคงย้ำประโยคเดิม มันยิ่งทำให้หงุดหงิดใจเพิ่มขึ้น ความรู้สึกเหมือนเธอตั้งใจโยนน้ำมันลงบนกองไฟ แต่ไฟดันดับ ความอยากเอาชนะพุ่งมาเกินร้อย เมื่ออีกฝ่ายไม่ตอบโต้ ทำไมไม่เถียง ถ้าพลูพูด คุณต้นรักจะฟังพลูไหม ฉันมีอะไรปิดหูหรือไง ถึงจะได้ไม่ฟัง ขอประทานโทษนะคะ มาอยู่ที่นี่ พลูก็มาแบบตกกระไดพลอยโจร แถมยังต้องมารับงานบ้าๆอะไรก็ไม่รู้จากคุณที่คุณยัดเยียดให้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ มันเป็นวันหยุดของพลู คุณต้นรักพึงคิด พลูไปนอนเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลทั้งสองคืนแทบไม่ได้หลับ ก็ต้องย้ายมานอนในที่ใหม่ เมื่อคืนยายหนูแปลกที่ก็ไม่ยอมนอน ผวาตื่นทั้งคืน พลูแทบจะไม่ได้หลับ ต้องมานั่งเฝ้ามอง คุณจะเอาอะไรกับพลูอีก นั่นมันเรื่องของเธอ ไม่ใช่ธุระอะไรของฉันที่ต้องมารับผิดชอบหรือมารับรู้ คำพูดที่เรียบเฉย วาจาที่ไม่มีแม้ความเห็นใจ มันส่งผลให้น้ำตาที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ทำงานอย่างอัตโนมัติ มันพากันสามัคคีไหลลงมาเป็นสาย โดยที่สีหน้ายังนิ่งเฉย แต่แววตาไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆ เพราะมันได้ย้ายไปสร้างความเจ็บปวดที่ใจแทน สุดที่รักรู้สึกใจหายทันทีที่เห็นหยาดน้ำตาอีกฝ่าย แต่ความทะนงตัวมีสูงกว่าจะเอ่ยคำขอโทษ กลับไปเถอะ วันนี้ฉันแค่ทดลอง ไม่มีงานโชว์ตัวอะไรทั้งนั้นหรอก ฉันแค่หลอกเธอเล่น ฝ่ามือเล็กๆฟาดไปที่หน้าคนพูดอย่างแรง ความโมโหทำให้เธอลืมไปว่าเธออยู่ในฐานะอะไรและกำลังทำอะไรลงไป สุดที่รักหมดความสงสารเมื่อความชามาเยือนใบหน้า เธอเบิกตากว้างจ้องหญิงสาวตรงหน้าตัวเท่ามด ก่อนจะกระชากแขนพรนิรันดร์ให้เดินตามด้วยความโมโห แรงของคนตัวเล็กหรือจะสู้แรงของคนสูงกว่า เธอถลาตามแรงรั้งแทบล้ม แต่ทำไมต่อมออกเสียงมันไม่ทำงาน ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก บริเวณนั้นก็ช่างเป็นใจ เพราะบรรดาเด็กในบ้าน ต่างก็ไปรวบรวมกันที่แม่สาวน้อยขวัญใจนายท่าน แรงเหวี่ยงทำเอาพรนิรันดร์ถลาลงบนเตียงกว้าง อย่างเสือจ้องฉีกเนื้อกวางน้อย เสียงล็อกลูกบิดตามมาทำเอาพรนิรันดร์หน้าเสีย สีหน้าเปลี่ยนจนซีดเพราะความกลัว เธอดีดตัวเองขึ้น พยายามลงจากเตียงอีกฝั่ง แต่กวางน้อยผู้อ่อนต่อโลก หรือจะสู้เสือสาวที่กำลังโมโหหิวจนลืมดีชั่ว จะไปไหน มีสิทธิ์อะไรมาตบหน้าฉัน นางตัวดี มานี่ คำพูดเหมือนคนไร้ศีลธรรมพ่นออกมาจากปาก คนที่ดูสูงศักดิ์ทั้งฐานะและหน้าตา พอนิรันดร์แทบไม่เชื่อหูตัวเอง มือที่รั้งแขนไว้ทัน กระชากให้นอนหงายลงบนเตียงอย่างง่ายดาย พลูเจ็บ เจ็บสิดี ฉันชอบ แววตาที่เกลี้ยวกล่อมเปลี่ยนเป็นแววตาที่ลุกวาว เพราะจุดประสงค์บางอย่าง อย่าทำพลูเลยได้โปรด ฉันจะโปรดเธอเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบประโยค ริมฝีปากที่ซีดเพราะความกลัว ก็ถูกครอบครองโดยอีกฝ่าย ร่างด้านบนที่เหนือกว่าทาบทับอย่างรู้งาน คนด้านล่างเบี่ยงหลบพลวัน มือก็ดันใบหน้าออก สุดที่รัก ใช้สองมือตรึงแขนให้อีกฝ่ายแทบขยับไม่ได้ น้ำหนักแรงจากการดูดดื่มของอีกฝ่ายนั้น ทำเอาพรนิรันดร์แทบขาดอากาศหายใจ เมื่อคนรุก ละจากการจุมพิต เปลี่ยนมาซุกใบหน้ากับอกอวบ คุณไม่กินไก่ไม่ใช่เหรอ คำพูดหยุดโลก ทุกอย่างหยุดนิ่ง สุดที่รักนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะขยับตัวเองลุกนั่ง มองคนที่นอนส่งสายตาขอความเมตตาปราณี น้ำตาที่ไหล มันยิ่งทำให้สุดที่รักรู้สึกผิดภายในใจ แต่ปากก็ยังคงทำงานตามเดิม นี่แค่สั่งสอน ที่เธอตบหน้าฉัน กลับไปห้องเธอได้แล้ว อ๋อ อย่าเป็นคนขี้ฟ้อง เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณแม่ล่ะ งั้นมีหวัง สมภารคงต้องถอนคำพูด ไปได้แล้ว พอนิรันดร์ลงจากเตียง ออกจากห้องด้วยหัวใจที่ปวดเหน็บ มันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดที่โดนรังแกโดยไม่มีทางสู้ และมันก็คงเป็นความผิดของเธอเอง ที่บังคับความโมโหไม่อยู่ จนเกิดโทสะตบหน้าไปอย่างแรง เป็นใครก็คงโกรธ พอนิรันดร์ล้มตัวลงฟุบหน้ากับหมอน ร้องไห้ให้กับความโหดร้ายทุกอย่างบนโลกใบนี้ อ้าว ไหนแจ๋วบอกว่าลูกไปทำงาน แล้วหน้าไปโดนอะไรมา ถึงได้แดงขนาดนั้น คงแพ้อะไรนะคะ แม่คะ รักก็แค่หลอกยายกลานภูเล่น วันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอก ทำไมทำแบบนั้น โตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆ ก็ดูสิคะ วันแรกก็สายตั้งสิบนาที แล้วยังจะมา ช่างเถอะค่ะ วันหลัง ลูกก็ต้องเผื่อเวลานัดเขาด้วย แล้วยายหนูอยู่ไหนคะ สุดที่รักรีบเปลี่ยนเรื่อง เมื่อรู้ว่ามารดากำลังจะบ่น ลำดวนป้อนข้าวอยู่ เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนแม่เขานะ เอาลูกเข้ามาเชยชมทั้งวัน เดี๋ยวแม่เขาจะไม่พอใจเอา ค่ะแม่ เดี๋ยวรักเอาไปคืนแม่เขาเอง ประตูที่ปิดไม่สนิท ทำให้ผู้มาเยือนไม่จำเป็นต้องเคาะให้เสียเวลา ภาพหญิงสาวนอนในท่านั่งบนเก้าอี้ ลำตัวโน้มซบกับหมอนนุ่มใบใหญ่บนเตียง เสียงหายใจที่สม่ำเสมอ แสดงถึงการหลับไหล สุดที่รัก วางแม่สาวน้อยลงกลางเตียง ก่อนจะมาทรุดตัวลงนั่งข้างๆคนที่กำลังหลับอยู่ ตาเพ่งไปที่ใบหน้าเนียนใส ซึ่งมีผมปิด โผล่ให้เห็นแค่จมูกโด่งได้รูป กับปากที่ดูมีเสน่ห์ จนเธออดนึกถึงรสจุมพิตในครั้งก่อนหน้านี้ไม่ได้ มือเรียวค่อยๆเกลี่ยผมที่ปิดบังใบหน้าสวยออก เผยให้เห็นใบหน้าที่ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก ความสงสารก่อเกิด หน่วงขึ้นภายในใจ ต้องมาเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ยังมาโดนคนเจ้าอารมณ์ใส่เข้าไปไม่ยั้ง ความรู้สึกผิด เกาะกุมหัวใจที่มันแข็งกระด้างให้อ่อนลงโดยง่าย มือที่ลื่นไหลไปตามผิวเนียนอย่างเผลอไผล ทำให้คนที่นอนอยู่สะดุ้งลืมตาตื่นอย่างตกใจ สัญชาตญาณของความกลัว ทำให้เธอลุกจากเก้าอี้ ถอยหนีห่าง ไม่ต้องกลัวฉัน ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก ฉันไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะนะ เธอคงโดนฉันฆ่าตายไปแล้วล่ะ พอนิรันดร์นิ่งฟัง ยังเชิงแต่สีหน้ายังคงไม่ไว้วางใจ เสียงอ้อแอ้ของสาวน้อยบนเตียง กำลังจะเปลี่ยนมาเป็นร้องไห้ คนเป็นแม่รับรู้ได้ รีบปรี่เข้าหา คว้ามาอุ้มซบอกอุ่น ลูบหลังน้อยๆไปมาเบาๆ อืม ไม่ร้องนะลูกนะ แม่จะพาหนูไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แม่สัญญา คำพูดลอยๆของมารดาที่เอ่ยกับบุตรสาว ทำเอาคนฟังเจ็บแปลบทันที สายตาเกรี้ยวโกรธดังเสือในชั่วโมงที่ผ่านมา กลับกลายเป็นสายตาของแมวน้อย ที่เหมือนรอเจ้าของมาโอ อย่าพูดแบบนั้น ฉันผิดไปแล้ว ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก อย่าพาลูกไประหกระเหินเลยนะ สายตาอ่อนโยน ส่งผ่านไปยังสายตาที่เฉยชาตอบกลับ การพลู เธอไม่สงสารลูกหรือไง อยู่ที่นี่แหละ คิดว่าเห็นแก่คุณแม่ฉัน ตอนนี้ท่านกำลังหลงยายหนู ถ้าเธอเห็นแก่คนแก่ เธอก็อยู่ที่นี่ต่อเถอะนะ ฉันจะดีกับเธอให้มาก จะไม่แตะต้องไก่อีก ไก่ได้โปรดอยู่ต่อเธอนะ นะ ไก่จ๋า ได้โปรด คำออดอ้อนและใบหน้าที่ดูเหมือนสำนึกผิด ทำเอาพรนิรันดร์ต้องพยักหน้ารับด้วยความอึดอัดใจ เพราะหวาดกลัวที่จะอยู่ต่อ หรือเพราะหัวใจเธอที่มันคอยเต้นผิดจังหวะอยู่เรื่อย เธอจะนอนต่อไหม ฉันจะดูยายหนูให้ พอนิรันดร์ส่ายหน้าเบาๆ งั้นก็ไปอาบน้ำ เราจะไปข้างนอกกัน ไปไหนคะ ฉันจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ คุณไม่กลัวแฟนคลับคุณเห็นหรือไงกัน กลัวอะไร ฉันไม่ได้ควงเธอซะหน่อย เธอก็ไปในนามผู้จัดการส่วนตัว คิดอะไรให้มันยุ่งยาก หรือเธอคิด พลูเป็นไก่ ไม่มีสมอง จะคิดอะไรออกล่ะคะ หืม พอเถอะ อย่าตำหนิฉันนักเลย ฉันน่ะสำนึกแล้ว แต่ฉันไม่พายายหนูไปด้วยนะ เชื้อโรคมันเยอะ ฉันเอาไปฝากคุณแม่ดีกว่า สุดที่รัก อ้าแขนรับสาวน้อยก่อนที่พอนิรันดร์จะส่งให้ ด้วยใบหน้าไม่อยากจะเชื่อ มามะ มาหามีนะคะ ให้คุณแม่อาบน้ำหอมๆนะ แต่งตัวสวยๆ ไปหาพ่อใหม่ให้หนูกัน สุดที่รักพูดพลางชำเลืองตามองพอนิรันดร์ที่ทำหน้าดูเหมือนเคืองกับคำพูดหยอกเย้า เจ็บไหมคะ พอนิรันดร์ใช้หลังมือลูบไปเบาๆตรงใบหน้าที่มีรอยแดง ไม่เจ็บ เอาอีกไหมคะ หืม เธอนี่มันจริงๆเลยนะ พอนิรันดร์ยิ้มบางๆ ก่อนจะดันให้อีกฝ่ายออกไป รีบไปเถอะค่ะ พลูร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะ